พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลคันบ่ไปหาเรียนก็บ่มีความรู้ ยาวยาวไว้คือเสาโทรเลขเด้อบัดห่าเจ็บป่วยไข้ยังสิได้อาโหลอาโหล สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official บรรยากาศยามเช้าฝนตกห่ำอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆฝนตกพุ่นล่ะ สุดยอดสวยงามในมุม ช่างเป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินทีมงานเขาเก็บของแล้วแล้วครับ ท่ามกลางสายฝน บ่แห้งปานใดดอกฝนเช้านี้ก็ได้ ถอยขึ้นมาอาบน้ำติเบรกอยู่บ่ล่ะพ่อ <laughs> เอาก้อนหินมาห้องล้อเด้อ มันสั้นไหมพี่น้องมันค่อย เบรกมือบ่ดี บรรยากาศ วัดเนินกระบก บ่อวินชลบุรีพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเราเดินทางไป สระบุรีครับ อำเภอวิหารแดง วิหารแดง ก็สิไปทางนครนายกบ้านนาบ่ บ่ไกลครับบ่ไกลปานใด ตั้งหน้าขึ้นอีสานแหละครับหลังจากวิหารแดงก็ไป หนองสองห้องขอนแก่นครับ <coughs> ไปเอาบุญบั้งไฟครับบัดนี้ นี่มาน้องมาแนงมา <coughs> บรรยากาศพี่น้องครับโอ้ยสดชื่นสดใส ฝนโปรยปลายเบาๆฝนลิ้น พุ่นล่ะภูเขาสลับซับซ้อนบัดขึ้นมาจั่งซี้จั่งว่ามีจั่งฮู้ว่ามีภูเขาหลายไหมพี่น้อง อยู่บัดขับรถอยู่ทางล่างคือยังเบิ่งเบิ่งบ่ออก มาจั่งซี้บัด ทางนี้ก็มีมีไปหมดครับต้องขึ้นมุมสูง ภาพมุมสูง <coughs> อ่ะทีมงานเราอาบน้ำอาบท่าพร้อมที่สิเดินทาง เป็นผู้ใดล่ะมานอนอยู่นี่บ่แม่นเด็ก เด็กน้อยบอกผู้มันขึ้นรถนำติล่ะ มันมีเด็กน้อยคอนวอยมาใหม่มาขึ้นรถนำผู้ขาผู้หนึ่ง หลานจารย์หวัง หลานยายดูก หลานอาจารย์หวัง นี่นี่ หำลุกไปหำ เออสิไปแล้วไปเก็บของมาขึ้นรถ ขึ้นแล้วแล้ว บรรยากาศ ถ้ามุมสูงนี่คันบ่บังต้นสนตัวนี้นี่งามสวยงามอยู่พี่น้อง ถ้ามุมสูงบ่ขึ้นไปอีกดอกทางเทิงเมื่อยปวดขา ภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ก่อนจะไปใกล้จะกลับ เก็บของเรียบร้อยครับ พ่อใหญ่องค์เมียด เจ้าคือว่าไปตนบวกรถเจ้ามาอาบหยังนี้แท้
อ่ะอ่ะบอกอันนั้นมันอดีต
นี่
อยากรื้อฟื้นอดีต
ไปตนเลยแล่นไปตนทวนลงเลยอ่ะ
เป็นต้นบวกอดีตอดีต นี่ปัจจุบันครับ
งานเหลืออีกสองมือครับมื้อแลงเป็น รถแห่ รถแห่ไหทองคำบ่เนาะ มื้อสุดท้ายเป็นปฐมบันเทิงศิลป์ครับอยู่นี่ มื้อคืนคนก็ ใช้คำว่าบ่ปานใดล่ะพี่น้อง กระเทิงฝนตกก่อน เนาะฝนตกยามช่วงบ่ายกระเทิงเป็นช่วงเป็นวันทำงาน บ่ปานใดครับคนบ่ปานใด โอ้อากาศสดชื่นวิวภูเขา สวยงามมากครับพี่น้อง เขาเจ้ากำลังทยอยย่างขึ้นมาอาบน้ำกัน ที่ตะเวนแดงใจวายกำลังสิโผล่ขึ้นพี่น้อง พ่อใหญ่พ่อใหญ่ผีบังบดเจ้าอาบน้ำครั้งล่าเที่ยล่าสุดนี่จักปีแล้ว
เอา
พอพอปีบ่
มาหาคือไปบอกจังซั่น
เอ้าว่าบ่ค่อยมักอาบน้ำเนาะอาบแล้วล่าสุดจักปีซั่นเด้อ
เอาจะเสียเลย
โอ้รถ หลีกรถด่วนนะหลีกรถด่วนนะเลยกำลังเร่งขึ้นมา ขึ้นได้ว่าเอา
ดื่มชาไหมครับ
แต่ขากูนี่ ยางมาเนี่ยมันเหน็บซ่า ขาใส่ ขาขวาเหน็บกาแฟ <laughs> ตายเอา ปล่อยที่เด็ดเลย โอ้สุดยอดพี่น้องบรรยากาศโอ้ยเขียวเขียวเขียว วิวภูเขา อารมณ์ประมาณ ภาคเหนือพุ่นละพี่น้องอารมณ์ประมาณนี้แหละครับวิวหม่องนี้ ผู้ขาเพิ่นมักจั่งซี้แหม มัน คันชวนไปเที่ยวคันมีคนชวนไปเที่ยวทะลอกทะเลนี่บ่อยากไปบ่ไปดอกบ่มัก น้ำตกอิหยังก็บ่มักคันมา ภูเขา ไปนำภูเขาไปนำ จั่งซี้มักวะพี่น้องรู้สึกว่ามัน ถูกใจ แล้วแล้วครับเดินทางบัดนี้ครับ เข้าไปอาบเด้อน้ำเขาสิปิดก่อนเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อนี่น้อเดาเอาร้านเดาถูกบ่ ตอหม้อนี่ฮะ
ต้องเฮ็ดกุฏิครับเฮ็ดกุฏิเฮ็ดห้องเช่าครับ
เอออย่าว่าเถาะ
เฮ็ดบ้านเช่าให้หลวงพ่อว่าเวลาไปการเป็นงานเพิ่นให้แดนเซอร์มานอนนี่สิครับ
นี่ว่าเฮ็ดห้องเช่าให้พระอะ
แม่นแม่นครับแม่น
นี่โอ้ยอย่าว่าเฮ็ดห้องเช่าให้พระเถอะเว้ย
พูดแล้วครับมัน ต้องโครงการ
คือสิออกมาใกล้
ต้องโครงการใหญ่เติบอยู่ครับเพราะว่า
คือสิออกมาใกล้ถนนแท้วะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดก็ แต่มันมอถนนมันบ่งามตาเดะ
เพราะว่าต้องโครงการใหญ่อยู่ครับเพราะว่าต้อง นั่นนะครับเพราะว่า
มันเป็นวัดเขาไหม
การใหญ่ เราเตรียมตัวเตรียมย่างดีกว่า
เออ จั่งซี้บ่เอิ้นเสาเข็มดอกนี่ เสาปูนตัวนี่ ของอิหยังผู้ใดของเราติ
อ๋อครับ
มันแตกเตียนบ่ ต่อซุมทีมจอตัวนี้ มันพังอะกล่องมันพัง เอาพญาอำนาจบ่ทันไปอยู่ติเดี๋ยวนี้ โอ้ย จอดนอนอยู่นี่ พญาอำนาจคนละคนละพญาอำนาจกับอัน คือปูนตกทับพระรามสองนี่พี่น้องนี่นี่อำนาจ อันนี้ป้าอำนาจครับ เอาพร้อมเดินทางครับพี่น้อง บรรยากาศทางคณะผู้จัดงานเพิ่นก็มาเมียนมาเก็บขยะแล้วบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับบรรยากาศยามเช้าสบายๆเอาโอ้ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นๆ